สวัสดีครับนะสำหรับ lab biochem นะสัปดาห์นี้นะครับก็ ว่าด้วยเรื่องของลิปิดนะครับเป็นลิปิดตอนที่2นะครับ นิสิตเคยเรียนลิปิด1มาแล้วนะครับซึ่งเป็นปฏิกิริยา saponification นะครับนำน้ำมันพืชนะครับไขมันสัตว์นะครับมา หาเลข saponification นะทำปฏิกิริยาเกิดสบู่นะครับทีนี้สำหรับในส่วนของลิปิด2ก็จะเป็นปฏิกิริยาที่ใช้ในการทดสอบ ลิปิดประเภทต่างๆนะครับซึ่งก็ จะมีในส่วนของการทดลองซึ่ง เดี๋ยวอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับก็จะสาธิตให้ดูนะครับสำหรับในส่วนของทฤษฎีนะครับ ในส่วนของชีตแลบนะผมก็จะ อธิบายให้ฟังนะครับนะคร่าวๆนะครับในส่วนที่สำคัญนะครับนิสิตดูตรงนี้เสร็จแล้วนิสิตอ่านทำความเข้าใจแล้วก็ไปดูในคลิปวิดีโอที่อาจารย์ชัยวัฒน์สาธิต การทำแลบให้ดูอีกทีหนึ่งก็จะเข้าใจดีขึ้นถ้าเกิดว่าดูแล้วยังไม่ เข้าใจตรงไหนยังไงก็สามารถที่จะสอบถามมาได้นะครับโอเคนะครับก็มาดูในชีตก่อนนะครับ เรื่องลิปิด2นะครับก็จะเป็น เนื้อหาที่เกี่ยวกับการศึกษาสมบัติบางประการของลิปิดบางชนิดนะครับนะทีนี้ ลิปิดนะครับก็จะมี การแยกประเภทนะได้หลายแบบนะครับในชีตนะครับก็จะบอกว่ามีแยกประเภทเป็นกลุ่มต่างๆมากมายนะครับ นะกรดไขมันไตรเอซิลกลีเซอรอลแว็กซ์ฟอสโฟลิปิดไกลโคลิปิดอะไรแบบนี้นะครับวิตามินสเตียรอยด์แคโรทีนอยด์นะแล้วก็แบ่งออกเป็นประเภทนะครับ ประเภทที่ไม่สามารถไฮโดรไลซ์ได้นะครับหรือว่า non hydrolyzable lipid นะครับ บางทีก็เรียกว่าลิปิดที่ไม่สามารถเกิดสบู่ได้นะครับเรียกว่า non saponifiable lipid นะครับนะพวกนี้ก็นะพวกไอโซปรีนอยด์นะครับพวกโทโคเฟอรอล นะครับ นะกรดไขมันอิสระนะครับ แล้วก็พวกที่ไฮโดรไลซ์ได้นะครับนะพวกนี้ก็จะมี การเกิดพันธะนะครับกับเอสเทอร์นะครับนะเกิดพันธะเป็นเอสเทอร์นะครับโดยนิสิตทราบแล้วว่าเอสเทอร์ก็เกิดจากกรดไขมัน กรดคาร์บอกซิลิกนะครับทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่า ไขมันนะครับที่มันเป็นรูปหน้าตามันเป็นกรดไขมันเป็นกรดคาร์บอกซิลิกนะครับไปทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์อย่างเช่นกลีเซอรอลนะครับก็จะ กลายเป็น เอสเทอร์นะครับซึ่งสามารถไฮโดรไลซ์ได้สามารถย่อยได้นะครับนะพวกนี้อย่างเช่นน้ำมันพืชนะครับ ก็ถือว่าเป็นลิปิดที่ไฮโดรไลซ์ได้นะครับได้เป็นกลีเซอรอลกับกรดไขมันออกมานะครับ โอเคนะทีนี้ มาดูการทดลองนะครับนะการทดลองจะเยอะสักนิดหนึ่งนะในส่วนของบทลิปิด2เนี่ยนะครับแต่ผมก็จะพยายามอธิบาย เอาหลักสำคัญสำคัญนะครับให้นิสิตทราบว่า แต่ละการทดลองเนี่ยทำอะไรเพื่ออะไรนะครับและเดี๋ยวนิสิตไปดูในการทดลองที่อาจารย์ชัยวัฒน์สาธิตอีกทีหนึ่งนะครับ ครับมาดูการทดลองแรกนะครับนะการทดลองที่ 12.1 นะครับสมบัติการละลายของลิปิดชนิดต่างๆนะครับการทดลองนี้จะเป็นการเอาลิปิดชนิดต่างๆมาละลายด้วยตัวทำละลายชนิดต่างๆนะครับลิปิดก็จะมีน้ำมัน4ชนิดคือน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันหมูน้ำมันมะพร้าวแล้วก็น้ำมันปาล์มโอเลอีน นะครับน้ำมันปาล์มโอเลอีนก็คือน้ำมันปาล์มที่สกัดออกมาแล้วก็แยกเอาส่วนที่เป็นกรดไขมันอิ่มตัว นะครับเป็นไขออกไปก่อนก็จะเหลือส่วนของน้ำมันที่ จุดหลอมเหลวมัน ต่ำนะครับแล้วก็เป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้องแช่ตู้เย็นก็ไม่เป็นไขนะครับเรียกว่าน้ำมันเรียกว่าน้ำมันปาล์มโอเลอีนนะครับ ส่วนตัวทำละลายนะครับก็มี6ชนิดนะครับไล่จาก มีขั้ว นะมีขั้วน้อยนะครับหรือว่าไม่มีขั้วไปหามีขั้วเยอะนะครับมีขั้วน้อยหรือว่า non-polar นะไม่มีขั้วก็ได้แก่ปิโตรเลียมอีเทอร์ นะครับเฮกเซนคลอโรฟอร์มคลอโรฟอร์มผสมเมทานอลนะพอมีเมทานอลมาก็ยิ่งมีขั้วมากขึ้นนะครับ 95% เอทานอลแล้วก็ 70% เอทานอลนี่ ไม่มีขั้วโทษมีขั้วที่สุดนะครับเพราะว่ามีน้ำอยู่ตั้ง 30% นะครับมีขั้วที่สุดนะนิสิตคงพอเดาได้นะครับว่า ลิปิดมันก็จะชอบละลายในพวกไม่มีขั้วนะครับ ก็อันนี้ก็การทดลองนะครับก็เอา น้ำมันแต่ละชนิดมาละลายในตัวทำละลายแต่ละชนิดนะครับแล้วก็บันทึกผลว่า มันละลายได้ดีละลายได้บ้างหรือว่าไม่ละลายนะครับวิธีดูก็คือว่า ถ้าไม่ละลายคือจะแยกชั้นนะไขมันก็จะกลายเป็นเม็ดๆนะครับถ้าละลายได้ดีก็จะใส นะครับเป็นเนื้อเดียวกันถ้าละลายได้บ้างก็เขย่าแล้วก็จะขุ่นๆนะครับกลายเป็นเม็ดเล็กๆนะครับนะก็แนวโน้มนะครับก็ ปิโตรเลียมอีเทอร์เฮกเซนนี่ก็จะละลายไขมันได้ดีนะครับส่วน 95% เอทานอลกับ 70% เอทานอลก็จะไม่ค่อยละลายนะครับไขมันนะครับนะก็ไปดูการทดลอง ใน คลิปนะการทดลองอีกทีหนึ่งนะครับนะ แล้วก็บันทึกผลนะครับลงในตารางนี้นะครับ นะว่าน้ำมันชนิดไหนละลายได้ดีในตัวทำละลายชนิดไหนนะคร่าวๆก็อย่างที่บอกนะครับปิโตรเลียมอีเทอร์ก็ละลายได้ดีนะถ้าเป็น 95% หรือว่า 70% เอทานอลก็จะไม่ละลายนะครับ โอเคนะครับต่อไปก็ การทดลองที่ 12.2 นะครับการทดสอบความไม่อิ่มตัวของกรดไขมันนะครับการทดสอบนี้ก็จะเอา ตัวอย่างลิปิดนะครับก็คือกรดโอเลอิกน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันมะพร้าวน้ำมันหมูน้ำมันปาล์มโอเลอีนนะครับมา เติมโพวิโดนไอโอดีนนะครับโพวิโดนไอโอดีนก็คือไอโอดีนที่ใช้ ฆ่าเชื้อนะครับเวลาเป็นแผลสดนะเช่นยี่ห้อเบต้าดีนพวกนี้นะครับนะก็จะเป็นไอโอดีนที่เข้มข้นนะครับ ก็หยดลงไปไอโอดีนจะมีความสามารถเข้าไปเติมใน พันธะคู่ของน้ำมันหรือว่าลิปิดได้นะครับลิปิดชนิดไหนไม่อิ่มตัวมีพันธะคู่เยอะไอโอดีนก็จะหายไปเยอะลิปิดชนิดไหนอิ่มตัวไอโอดีนก็จะไม่หายไปหรือว่าหายไปน้อยนะเพราะว่ามันเข้าไปแทรกในโมเลกุลไม่ได้มันอิ่มตัวนะครับแล้วก็เติมน้ำแป้งลงไปนะครับ น้ำแป้งก็จะไปทำปฏิกิริยากับไอโอดีนที่เหลือถ้าเกิดว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มแสดงว่าไอโอดีนเหลือเยอะก็แสดงว่าเป็นไขมันอิ่มตัวถ้าเกิดว่าสีน้ำเงินจางหรือว่าไม่เกิดสีน้ำเงินก็แสดงว่าไอโอดีนมันหมดไปมันเข้าไปเติมในพันธะคู่นั่นหลักการง่ายๆเป็นแบบนี้นะครับใช้กรดอะซิติกเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับก็ผลการทดลองเป็นอย่างไรนิสิตดูในคลิปการทดลองอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นการทดลองที่ 12.3 นะครับสมบัติของสบู่ นะครับ อันนี้จะเป็นการทดลองที่ต่อเนื่องมาจากคราวที่แล้วลิปิด1นะครับซึ่งนิสิตได้เอา ไขมันนะครับทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นะกลายเป็นสารละลายสบู่นะครับนะทีนี้ก็เอามาทดลองต่อนะครับในการทดลองวันนี้นะครับก็จะมีการทดลองย่อยนะครับการทดลองแรกก็คือการทดลอง 12.3.1 การเปลี่ยนรูปเกลือของสบู่ นะครับคราวที่แล้วเนี่ยสบู่ที่เราได้จากปฏิกิริยา saponification นะครับก็คือเป็นสบู่ที่เกิดจากเกลือโพแทสเซียมนะครับนะเป็นเกลือโพแทสเซียมของกรดไขมันนะครับก็ เป็น สบู่ที่เป็นลักษณะเป็นสบู่เหลวนะครับนะเป็นโพแทสเซียมทีนี้ถ้าเอาสบู่อันนั้นเนี่ยนะครับมาเติมสารละลายโซเดียมคลอไรด์ลงไป นะครับนะ ก็ทำให้ โซเดียมเข้าไปแทนที่โพแทสเซียมกลายเป็นสบู่โซเดียมซึ่งมีความแข็งเป็นสบู่แข็งนะครับทีนี้ ทำไมสบู่โซเดียมถึงเป็นสบู่แข็งทำไมสบู่โพแทสเซียมถึงเป็นสบู่เหลว นะก็นิสิตลองเดาดูนะใบให้ว่าเกี่ยวข้องกับขนาด อะตอมของโซเดียมและก็โพแทสเซียมใครใหญ่กว่านะอะตอมอะไรใหญ่กว่าก็ทำให้โมเลกุลมันเกะกะ นะเบียดกันไม่แน่นก็กลายเป็นสบู่เหลวโมเลกุลอะตอมไหนที่อะตอมเล็ก โมเลกุลสบู่ก็เบียดกันแน่นก็เป็นสบู่แข็งนะครับเดี๋ยวเราค่อยเรียนในเรื่องแบบจำลองสารชีวโมเลกุลอีกทีหนึ่งนะครับในครั้งต่อไปนะครับทีนี้ก็การทดลองก็ไปดูในคลิปการทดลองนะครับว่าทำยังไงได้บ้างนะครับ ทีนี้นะครับก็ 12.3.2 การทดสอบสมบัติ emulsifier ของสบู่ นะคำว่าสมบัติ emulsifier ก็คือความสามารถในการทำให้น้ำกับน้ำมันเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันนะครับอันนี้ก็ ทำได้โดยการเอาน้ำมันมานะครับแล้วก็เติมน้ำกลั่นลงไปนะครับแล้วก็ดูซิว่าถ้าเราเติม สบู่ลงไปเนี่ยมันจะทำให้น้ำกับน้ำมันเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันได้ไหมมันกลายเป็นสารละลายขุ่นมันแยกชั้นไหมนะครับก็ไปดูการทดลอง ในคลิปต่อไปนะครับ ต่อไป 12.3.3 นะครับการทดสอบการละลายของสบู่ในน้ำกระด้างนะครับอันนี้ก็เอา สบู่นะครับมาเติมแคลเซียมเติมแมกนีเซียมเติมตะกั่วนะครับคำว่าน้ำกระด้างก็คือน้ำที่มีพวกนี้อยู่นะแคลเซียมแมกนีเซียมตะกั่วนะซึ่งจะพบได้ตามแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับนิสิตไปอาบน้ำตามอุทยานแห่งชาติตามป่าตามเขาตามน้ำตก บางทีฟอกสบู่และสบู่มันเหนียวติดตัวล้างไม่ค่อยออกอันนั้นแหละครับไคลสบู่ เกิดจากน้ำกระด้างนะครับซึ่งการทดลองนี้ก็เอา สบู่ที่ละลายแล้วเนี่ยนะครับนะมาเติม สารละลายนะครับที่บอกเมื่อกี้แคลเซียมแมกนีเซียมตะกั่วนะครับก็จะเกิดเป็นสารละลายขุ่นขึ้นมานะไปดูในคลิปการทดลองนะครับซึ่งถือว่าเป็นสบู่ที่ไม่ละลายน้ำนะครับ ต่อไปการคืนรูปกลับเป็นกรดไขมันของสบู่อันนี้ก็คือเอาสบู่ซึ่งโครงสร้างมันจะเป็นเกลือ โซเดียมหรือว่าโพแทสเซียมของกรดไขมันนะครับมาเติมกรดไฮโดรคลอริกลงไปนะครับกรดไฮโดรคลอริกก็จะไปเปลี่ยนเกลือ ของสบู่เนี่ยนะครับให้กลับมาเป็นกรดไขมันก็คือ RCOOH นะครับซึ่งนิสิตก็จะสังเกตว่ากรดไขมันก็จะแยกชั้นลอยเป็นสีเหลืองๆอยู่ด้านบน นะไปดูในการทดลองนะครับ ต่อไปการเกิดสารประกอบเชิงซ้อนของกรดไขมันและยูเรียนะครับ การทดลองนี้ก็ อาศัยสมบัติที่ว่ากรดไขมันแต่ละชนิดจะเกิดสารเชิงซ้อนเป็นผลึกรูปเข็ม นะกับ ยูเรียได้ไม่เหมือนกันนะครับ กรดไขมันนะครับที่จะเกิดผลึกได้รวดเร็วก็คือกรดไขมันอิ่มตัว หรือไม่ก็มีขนาดโมเลกุลใหญ่จำนวนคาร์บอนเยอะนะครับ ถ้าจำนวนคาร์บอนเท่ากันกรดไขมันอิ่มตัวก็จะเกิดก่อนกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะครับ ทีนี้ทำไมกรดไขมันอิ่มตัวถึงเกิดได้ดีเพราะว่าโมเลกุลมันเป็นเส้นตรงนะครับก็แพ็กกันแน่นกลายเป็นผลึกได้ง่ายถ้าเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวมันจะ หักเป็นตัว V ใช่ไหมครับนะก็เกะกะก็เกิดผลึกได้ยากนะครับทีนี้ กรดไขมันที่เอามาทดสอบนะมี3ชนิดนะครับก็คือกรดปามิติก กรดสเตียริกแล้วก็กรดโอเลอิกนะครับ ปามิติกกับสเตียริกนี่อิ่มตัวนะแล้วก็กรดโอเลอิกไม่อิ่มตัวนะครับส่วนคาร์บอนในโครงสร้าง นะปามิติกนี่ C16 นะสเตียริก 18 โอเลอิกก็ 18 นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าดูประเภทของกรดไขมันอันนี้ก็ กรดปามิติกนะครับอิ่มตัวสเตียริกอิ่มตัวกรดโอเลอิกไม่อิ่มตัวคาร์บอนปามิติก 16 สเตียริก 18 โอเลอิก 18 ลำดับการเกิดไปดูใน การทดลองนะครับว่าอะไรเกิดก่อนและนิสิตลองอธิบายดูว่าทำไม กรดไขมันชนิดนั้นถึงเกิดก่อนอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า คาร์บอนเยอะเกิดก่อนแล้วก็กรดไขมันอิ่มตัวเกิดก่อนกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะครับ ส่วนการทดลองการทดสอบสเตียรอยด์นะครับไม่ได้ทำนะครับเพราะว่ามันขาดสารสำคัญในการทดลองก็คืออะซิติกแอนไฮไดรด์นะครับซึ่ง เป็นสารที่ ปัจจุบันนะครับนะไม่อนุญาตให้ นำเข้าหรือว่า มีไว้ในครอบครองยกเว้นในกรณีจำเป็นต้องขออนุญาต โดยเฉพาะเนื่องจากว่าอะซิติกแอนไฮไดรด์ เป็นสารที่จำเป็นในการทำยาเสพติดนะทำยาบ้าทำ เฮโรอีนนะครับถ้าจะใช้จริงก็ขออนุญาตกันซับซ้อนนะครับก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำนะครับก็ลองอ่านดูว่าการทดลองนี้นะมีหลักการยังไงนะทดสอบอะไรนะครับนะ การทดลองที่เราจะทำต่อไปก็คือปฏิกิริยาคาไพรส์นะครับที่ใช้ทดสอบ วิตามิน A นะแคโรทีนนะครับนะได้เป็นสีน้ำเงินนะครับกับ แอนติโมนีไตรคลอไรด์ในคลอโรฟอร์มนะครับก็นิสิตไปดูการทดลองในคลิปการทดลองได้นะครับ ผลการทดลองเป็นยังไงลองดูนะ แล้วก็การทดสอบ Further Meyer โดยวิธีดัดแปลงอันนี้ใช้ทดสอบวิตามิน E นะครับ นะ คาไพรส์นะครับคาไพรส์ตัว A นะครับคา CA จำไว้คาคือทดสอบวิตามิน A นะครับคาไพรส์นะครับนะส่วน Further Meyer นะครับนะไม่มีตัว A นะครับ Meyer ก็ตัว E นะ Modify Further Meyer มีตัว E ก็คือทดสอบวิตามิน E อันนี้คือวิธีจำแบบบ้านๆนะครับนะก็ ไม่มีหลักอะไรนะครับบังเอิญนะครับ นะครับไว้จำว่าเฟอร์เตอร์เมเยอร์ทดสอบวิตามิน E นะครับคาไพรใช้ทดสอบวิตามิน A นะครับนะ เฟอร์เตอร์เมเยอร์ก็จะเอามาทำปฏิกิริยากับ กรดไนตริกนะครับนะบิวทานอลนะครับก็ จะได้เป็นสีส้มเป็นผลบวกนะครับสำหรับวิตามิน E นะครับส่วนแคโรทีนก็ได้ผลลบนะครับนะนี้ก็เป็นการทดลองในวันนี้นะครับมีหลายการทดลองเยอะแยะเลยนะครับก็ค่อยๆดูค่อยๆใจเย็นๆดูไปนะครับอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับพยายามจับหลักดูนะครับโอเคครับก็นะเดี๋ยวนิสิตฟังตรงนี้จบแล้วนิสิตก็ไปดูคลิปการทดลองได้นะครับนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ